สวัสดีครับ วันนี้ biztalk Gadget นะครับ จะพามาทดสอบเจ้า Infinix Hot สามสิบ ตัวนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็น smartphone ราคาต่ำกว่า ห้าพัน บาท แต่ว่าใส่ทุกอย่างมาแล้วนะครับ ให้กับสายเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชิปสายเกม MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะครับ ให้ RAM มา แปด จิกเลยนะครับ พร้อมฟีเจอร์ Extended RAM ที่ยังเพิ่ม RAM ไปได้อีก แปด จิก เป็น สิบหก จิกนะครับ หน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus รองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ได้เน้นการถ่ายรูปนะครับ แต่ยังให้กล้องมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ AI Camera ด้วยครับผม มาลองดูกันเลยครับว่าเจ้า Infinix Hot สามสิบ ตัวนี้เนี่ยมันน่าซื้อไหมครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มานะครับ นอกจากตัวเครื่องแล้วก็ยังมีเคสกันกระแทกนะครับ สายชาร์จ อะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ และเข็มจิ้มสำหรับใส่ซิมครับ มาดูตัวเครื่องรอบๆกันบ้างครับ เจ้า Infinix Hot สามสิบ นั้นมีขนาดความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหกหก มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบหกจุดหกหนึ่ง มิลลิเมตร และหนา แปดจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมครับ ก็เกือบ สอง ขีดนะครับ เอาละครับ เราจะลองมาทดสอบฟีเจอร์ที่บอกว่าเป็นฟีเจอร์เด่นของเจ้า Infinix Hot สามสิบ ตัวนี้นะครับ ก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ที่เขาบอกว่ามันเล่นเกมได้ดีทีเดียว เกมแรกที่เราจะไปทดสอบกันครับ ก็คือเกม pubg นะครับผมที่เป็นเกมแบบ Battle Royale นะครับผม เดี๋ยวมาลองมาดูกันเลยนะครับว่าการเล่นของมันเนี่ยมันทำได้ดีขนาดไหนครับผม ลองไปดูกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเจ้า Infinix Hot สามสิบ เนี่ยทำได้ดีกับเกม pubg ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น smartphone เรทราคาที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าพัน หรือ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทในราคาขายของเขานะครับ แต่เท่าที่ทดสอบเนี่ยไม่เจออาการกระตุกแบบน่าเกลียดเลยครับ หลังจากทดสอบ pubg ไปนะครับ ต่อมาผมก็ไปลองเกมที่มันกินสเปคมากๆอย่าง Genshin Impact ดูนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะเล่นได้ไหม ทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ สำหรับการเล่น Genshin Impact นั้น ตัวเกมเนี่ยมันปรับรายละเอียดไปแบบต่ำสุดๆให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังพอเล่นได้ครับ แต่จะมีอาการกระตุกเล็กน้อย ถ้าจะเล่นเกมก็ให้ไปโฟกัสที่เกมอย่าง pubg Free Fire หรือ อาร์ โอ วี นะครับ ก็จะเล่นได้แบบไม่ขัดใจมากกว่าครับ ครับสำหรับการทดสอบเกมก็ผ่านไปแล้วนะครับ เราลองมาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขาชูว่าเป็นจุดขายนะครับ ก็คือการชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ที่เขาเคลมว่าใช้เวลา สามสิบ นาทีเนี่ยจะสามารถชาร์จได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองใช้แบตจนหมดเลยครับ ให้มันเหลือศูนย์จนเครื่องดับไปเลย หลังจากนั้นผมก็เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ชาร์จ แล้วก็ลองตั้งจับเวลาดูครับว่ามันจะได้ตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปทดสอบกันเลยนะครับ จากการทดสอบผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ ได้แบตมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาที ได้แบตมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยได้มา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายผ่านไป สามสิบ นาที ได้มา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากที่เคลมไว้ว่าจะชาร์จได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ผมชาร์จเนี่ยอากาศมันร้อนเกินไปไหม เพราะว่าปกติแล้วการที่ทดสอบในแลบเนี่ยก็เข้าใจว่าอากาศน่าจะปกติกว่านี้แล้วไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ตอนทดสอบตอนนั้นมันชาร์จได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ตอนเขาทดสอบหรือเปล่า แต่ว่าอากาศที่ในห้องผมที่ตอนทดสอบเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เปิดแอร์ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่มันทำให้ชาร์จไปได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจบจากการทดสอบเรื่องการชาร์จไวไปแล้วนะครับ มาต่อกันเรื่องกล้องดีกว่าที่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โฟกัสที่กล้องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับสำหรับกล้องหลัง ก็เดี๋ยวจะไปลองทดสอบกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายรูปได้ขนาดไหนนะครับผมสำหรับกล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยมาพร้อม ai Camera นะครับ ลองมาดูภาพถ่ายกันนะครับว่าทั้งภาพตอนแสงมาก ฟ้าครึ้ม ตอนเย็น ตอนกลางคืน ถ่ายภาพในตัวอาคาร และถ่ายภาพแบบเบลอฉากหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับก็ต้องบอกว่าไม่อยากให้คาดหวังมากนะเพราะว่าโทรศัพท์ที่อยู่ในเรทราคาแบบนี้เนี่ยการถ่ายวิดีโอเนี่ยในช่วงกลางวันเนี่ยมันก็คงถ่ายได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเอาไปถ่ายกลางคืนเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจกับภาพที่ได้มาบ้างว่ามันอาจจะไม่ได้ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลิปทดสอบที่ผมลองเอาไปถ่ายภาพกลางคืนกันดูนะครับผมลองไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Infinix Hot สามสิบ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าค่าตัว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยเนี่ยก็ต้องถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมติดอย่างเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่าขัดใจก็คือมันไม่มี ห้าจี แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเรทราคาเท่านี้เนี่ยการไม่มี ห้าจี ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันยังไงนะครับก็สามารถที่จะบอกเราได้ผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิว gadget ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ